สามารถช่วยทำให้ผู้ประกอบการอุดรูรั่วนะครับ แก้ปัญหาต่างๆที่เราพบเจอในการทำธุรกิจ สวัสดีครับ ผมมนชัย แซ่ว่อง เป็นกรรมการผู้บริหารบริษัทไทยแอดวานซ์ อะกรีเทคครับ แรกเริ่มเดิมทีบริษัททำเกี่ยวกับพวกโฟมและพลาสติกมาเป็นเวลา สามสิบ กว่าปี จึงมีประสบการณ์และ ความรู้เรื่องโฟมและพลาสติกมาก เราจึงมีแนวคิดที่จะทำชุดปลูกพืชที่ต้องประหยัดพื้นที่ ชุดปลูกพืชแนวตั้งนะครับ จะช่วยประหยัดพื้นที่นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ หรือว่าผู้คนที่อยู่ในคอนโด หรือทาวน์เฮาส์เล็กๆนะครับ ที่มีพื้นที่น้อยๆ ชุดปลูกพืชแนวตั้งเนี่ยจะช่วยประหยัดพื้นที่มากกว่าแนวนอนประมาณ สาม เท่า ช่วย ผู้ใช้ลดปัญหาเรื่องเวลาในการดูแล ลดปัญหาเรื่องโรคแล้วก็แมลง มันจะใช้ง่ายกว่า แล้วก็ดูแลง่ายกว่าระบบเดิมๆที่เคยมี ปัญหาเริ่มแรกก่อนเข้าศูนย์เพาะเนี่ย เนื่องจากทางบริษัทมีความเชี่ยวชาญเรื่องทางวิศวกรรมมากกว่านะครับ ความเชี่ยวชาญด้านการเกษตรเนี่ยมีน้อยกว่า จึงมีการปรึกษากันภายใน แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าเราสมควรที่จะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านเกษตรกรรมจริงๆ มาช่วยเราในเรื่องการ ปรับปรุงคุณภาพ ของชุดปลูกนะครับ เพื่อลดปัญหาข้อดีข้อด้อย ซึ่งการทำแบบนี้มันจะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้น ซึ่งก่อนหน้าที่เราจะมาทำชุดปลูกพืชแนวตั้งนี้ใช่ไหมครับ ทำให้ผมได้เจออาจารย์คำรณพิทักษ์ ซึ่งเป็นผอ.ของศูนย์เพาะวิสาหกิจ ในขณะนั้น ทางผอ.ได้ได้แจ้งไว้ว่าถ้าผู้ประกอบการมีติดปัญหาทางด้านใด เรื่องเงินทุน เรื่องอ่าเรื่องผู้เชี่ยวชาญ หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถมาปรึกษาที่ทางศูนย์บ่มเพาะได้ ทางบริษัทจึงได้นำชุดปลูกพืชแนวตั้งที่เป็นไอตัวโปรโตไทป์ไปปรึกษากับที่ทางศูนย์บ่มเพาะ ทางศูนย์บ่มเพาะก็ได้ติดต่ออาจารย์ปฐมพงศ์ นะครับวงเลี้ยง ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกพืชในและนอกโรงเรือนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มาช่วยเราในการ ทดสอบนะครับ พร้อมทั้งได้ติดต่อศูนย์ ไอ แท็บ ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ มาช่วยเราสนับสนุนเรื่องเงินทุนต่างๆด้วย ซึ่งระหว่างที่เราอยู่กับศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจนะครับ ทางศูนย์ก็ได้มีส่งรายชื่อของบริษัทเราไปร่วมในการ ประกวดนะครับ รางวัลต่างๆมากมาย เช่น Seven Innovation Award นะครับ เอส ที เอส พี Innovation Award แล้วก็ เอส ที ไอ Award นะครับ ซึ่งจากรางวัลต่างๆที่ได้มาทำให้ทางบริษัทเนี่ยมีความมั่นใจในการทำธุรกิจมากขึ้น สิ่งที่ประทับใจกับศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ มีหลายอย่างมากๆนะครับ อาอย่างเช่นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญของทางศูนย์บ่มเพาะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญของทางศูนย์บ่มเพาะเนี่ย มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจสูงนะครับ ซึ่งคำแนะนำต่างๆของทางศูนย์บ่มเพาะและ ผอ.ของศูนย์นะครับช่วยทำให้ บริษัทเนี่ยสามารถแก้ปัญหาต่างๆที่เราเจอในการประกอบธุรกิจได้ดีมาก บุคลากรของทางศูนย์เนี่ยมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจและก็มีศักยภาพในการที่จะช่วยผู้ประกอบการ ให้แก้ปัญหาต่างๆได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถช่วยทำให้ผู้ประกอบการอุดรูรั่วนะครับแก้ปัญหาต่างๆที่เราพบเจอในการทำธุรกิจได้เป็นอย่างดีและ ที่สำคัญที่สุดคือเจ้าหน้าที่ของทางศูนย์นะครับที่จะไม่เคยทอดทิ้งผู้ประกอบการ คนไหนเลยสุดท้ายนี้นะครับ ทางบริษัทอยากจะฝากถึงผู้ประกอบการใหม่นะครับว่าการทำธุรกิจเดี๋ยวนี้นี่ง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะเดี๋ยวนี้นี่เพียงคุณแค่มีไอเดียที่ดีนะครับมีนวัตกรรม หรือความตั้งใจในการทำธุรกิจที่ดีนะครับคุณสามารถที่จะเดินเข้ามาปรึกษากับทางศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจซึ่งทางศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจเนี่ยจะช่วยคุณแก้ปัญหาหรืออุดรูรั่ว นะครับในเรื่องต่างๆที่คุณมีนะครับพร้อมทั้งช่วยนำคุณแล้วก็สนับสนุนให้คุณก้าวไปสู่ในเวทีโลกนะครับแล้วก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ก้าวเข้ามาเลยครับ ขอให้ทุกคนลองเปิดใจนะครับก้าวเข้ามาแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งหรือร่วมงานกับศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับผม